เกิดวังปารุสก์ เล่มที่ 1 บทที่ 6 ต่อ เมื่อบรรจุลงพระลองเงินแล้ว นายทหารมหาดเล็กก็เชิญไปยังพระราชยาน ทูลหม่อมอาเอียดกับพ่อประคองพระโกศ ทูลหม่อมลุงและคนอื่นๆ ตาม แห่กระบวนน้อยไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เสียงปี่ชวาแตรฝรั่ง กลองชนะดังวังเวงจับใจอย่างหาคำใดจะมาอธิบายได้ยาก พระบรมศพได้ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ดุสิตมหาปราสาท มีพระบรมโกศทองใหญ่ประกอบ มีเศวตฉัตรเจ็ดชั้นของพระบรมราชินีแขวนอยู่เบื้องบน มีฉัตรพัดใหญ่น้อยตั้งวางรอบข้างมณฑปตามพระเกียรติยศ นับตั้งแต่วันนั้นก็มีการทำบุญทุกๆ 7 วัน มีทำบุญ 50 วันและ 100 วันตามธรรมดา ทูลหม่อมลุงเสด็จทุกครั้ง และแม้ตามหมายกรมวังจะบ่งว่าต้องแต่งเครื่องยศหรือเต็มยศ ทูลหม่อมลุงทรงผ้าขาวในฐานเป็นลูกทุกๆ คราว ในระหว่างที่พระบรมศพตั้งอยู่ที่ดุสิตมหาปราสาท ข้าพเจ้าได้คุยกับภูษามาลาเป็นต้น ข้าพเจ้าได้คุยกับภูษามาลาเป็นอันมาก จึงได้เล่าเรียนถึงขนบธรรมเนียมต่างๆ และได้เรียนถึงว่าโกศชนิดไหนสำหรับเจ้านายชั้นใด จนกระทั่งข้าพเจ้ากล้าจะไม่ยอมแพ้ใครในความรู้ประเภทนั้น งาน 50 วันกับ 100 วันนั้นมีกงเต็ก ข้าพเจ้าเคยฟังผู้เล่าถึงกงเต็กว่ามีบ้านช่องรถยนต์ เรือยนต์อะไรต่างๆ ทำด้วยกระดาษ ได้เคยตื่นเต้นตามประสาเด็กว่าควรจะเป็นของน่าดูอย่างยิ่ง และคงจะน่าเสียดายที่จะต้องถูกเผาเสียหมด เนื่องด้วยข้าพเจ้าอายุย่างเข้า 10 ปีแล้ว ข้าพเจ้ารักและอาลัยถึงย่าอย่างยิ่ง ฉะนั้นแม้นเครื่องกงเต็กสำหรับบรมศพย่าเขาทำอย่างดีแปลกๆ กัน และเหมือนจริงเป็นที่สุด แต่ข้าพเจ้าก็ไม่เห็นเป็นของสนุก ไม่มีใจที่จะไปดูเท่าใดเลย เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าทราบว่ามีพิธีข้ามสะพาน สะพานนั้นสูงตั้ง 6-7 ศอก มีตั้งแปดขั้นบันไดกว่าจะถึงตอนบน ตั้งไว้ที่ในชานข้างพระที่นั่ง เมื่อถึงเวลาพิธีใครๆ ก็พากันยืนดูที่นั่นหมดเป็นสี่ทาง เปิดช่องสี่เหลี่ยมไว้แต่ตรงกลาง ที่ปลายบันไดขึ้นสะพานข้างหนึ่งนั้น มีขันใบใหญ่ใส่น้ำวางอยู่ พระญวนและจีนที่ทำกงเต็กเดินนำขึ้นสะพาน ทูลหม่อมลุงทรงพระราชดำเนินตามแล้วจึงถึงพ่อ ทูลหม่อมอาเอียด ทูลหม่อมอาติ๋ว ทูลหม่อมอาเอียดน้อย ส่วนข้าพเจ้านั้นยืนดูอยู่ในหมู่หม่อมเจ้า จึงรู้สึกแปลกใจมากที่มีกรมวังมาเรียก บอกว่าทูลหม่อมลุงรับสั่งให้ข้ามสะพานด้วย ข้าพเจ้าก็เลยได้เดินข้ามสะพานตามเสด็จ เจ้านายมีทูลหม่อมปู่น้อย ทูลหม่อมลุงบริพัตร ทูลหม่อมอาแดง และข้าราชการผู้ใหญ่ยืนดู พ่อได้ทรงอธิบายให้ข้าพเจ้าฟังภายหลังว่าการข้ามสะพานนั้นตามธรรมเนียมจีน สมมุติว่าข้ามไปสวรรค์ด้วยกับคนที่ตาย อ่างน้ำที่อยู่ปลายบันไดนั้นสมมุติว่าเป็นสระอโนดาต ซึ่งต้องผ่านไปเมื่อไปสวรรค์ เมื่อข้ามไปถึงทางนู้นแล้วก็ทิ้งวิญญาณของคนตายไว้ คนที่ยังมีชีวิตเช่นพวกเราก็ต้องข้ามกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้จะได้พาวิญญาณคนตายไปส่งในงาน50วันก็ยังจะต้องทำกันอีกเมื่อทำบุญ100วัน อีกทั้งครั้งหนึ่งเมื่อก่อนการถวายพระเพลิง ในที่สุดก็ได้มีการถวายพระเพลิงพระบรมศพที่พระเมรุท้องสนามหลวงในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2463 ทำเป็นการใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ทูลหม่อมปู่สวรรคตราว10 ปีก่อนนั้น พระเมรุนั้นเสด็จปู่นฤทธิ์ได้ทรงออกแบบอย่างงดงาม ในงานพระเมรุคราวนั้นเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระมหาพิชัยราชรถที่ได้เชิญพระบรมโกศทั้งราชรถอีก3คันสำหรับพระอ่านพระธรรม ทูลหม่อมอาเอียดทรงโปรยดอกไม้เงินทอง พ่อทรงชักพระบรมศพ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ข้าพเจ้าได้เห็นพ่อทรงมงกุฎ งานถวายพระเพลิงมีเหตุที่ทูลหม่อมลุงกับพ่อทรงขัดกันอีก ทูลหม่อมลุงทรงเห็นว่างานถวายพระเพลิงนั้นเมื่อจบเป็นพิธีตอนเย็นแล้วก็ควรจะจบกัน ใครๆควรกลับบ้านเหลือแต่ภูษามาลาซึ่งเมื่อเขาชักม่านปิดพระเมรุแล้ว เขาก็จัดการถวายพระเพลิงจริงตามลำพังของเขา พ่อไม่ทรงเห็นเช่นนั้นทรงเห็นว่าญาติที่สนิทเช่นลูกหลานควรจะกลับไปดูการถวายพระเพลิงจริงๆอีก ทูลหม่อมลุงตกลงพระทัยว่าจะไม่เสด็จ ทั้งเจ้าพระยาธรรมาเสนาบดีกระทรวงวังได้เชิญพระบรมราชโองการแจ้งแก่พระบรมวงศานุวงศ์ว่าการที่เจ้านายจะเสด็จไปในการถวายพระเพลิงจริงนั้นไม่ต้องด้วยพระราชนิยม แต่พ่อก็ยังขืนจะเสด็จจนได้ ไปทรงกางเต็นท์ทหารบกบรรทมอยู่ตลอดคืน น้องๆของท่านคือทูลหม่อมอาทั้งสามพระองค์ก็เสด็จด้วย รวมทั้งเสด็จปู่สวัสดิ์และข้าพเจ้าด้วย เมื่อญาติสวรรคตเราก็มีความโศกเศร้ากันมากและต่อมาเมื่อมีพระบรมโกศตั้งอยู่ที่ดุสิตมหาปราสาท พระที่นั่งนั้นเปิดอยู่ทุกวัน มีพระสวดมนต์มีมหาดเล็กข้าหลวงเฝ้าและทหารมหาดเล็กยืนยามรักษาการรอบพระแท่นมณฑปทุกวัน มีงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยรู้สึกอุ่นใจชุ่มชื่นขึ้นได้ ดูเหมือนว่าย่ายังเสด็จอยู่ ครั้นถึงวันเชิญพระบรมศพออกจากพระราชวังไปยังพระเมรุก็เกิดความว้าเหว่เศร้าโศกขึ้นมาอย่างรุนแรง ราวกับเราจะต้องเสียพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่ง วิธีนี้ผิดกับการศพของฝรั่ง ของเขาเมื่อคนที่รักตายแล้วภายในวันสองวันก็ทำศพแล้วก็เสร็จกัน ของเราเก็บไว้ทำบุญกันหลายๆเดือนจนเริ่มจะคุ้นเคยกับโกศแล้วก็เอาไปเมรุเสียเช่นนั้นทำให้เกิดโศกเศร้าขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง เชื่อว่าไม่ดีสำหรับจิตใจในกรณีนี้ ธรรมเนียมของเราสู้ฝรั่งเขาไม่ได้ ผู้ที่ชอบธรรมเนียมไทยอาจจะเถียงว่าตามแบบฝรั่งพอคนตายไม่กี่วันก็เอาไปฝังหรือเผาเสียทันที ย่อมทำให้เกิดความว่างเปล่าในชีวิตของคนที่เหลืออยู่ ถ้าเช่นนั้นทางฝรั่งเขาก็อาจจะเถียงได้ว่าแบบเราก็จะว่างเปล่าเหมือนกัน ชั่วแต่รอไปอีกหลายเดือน เมื่อก่อนย่าสวรรคต เสด็จลุงกรมราชบุรีประชวรหนักจึงเสด็จไปรักษาพระองค์ที่ยุโรป เพราะการมหายุทธสงครามได้จบลงแล้ว ตามที่ข้าพเจ้าทราบปรากฏว่าท่านหญิงชวลิตไม่สู้จะสบายพระทัยที่วังเสด็จพ่อ แต่ทูลหม่อมลุงก็ยังไม่ยอมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พ่อทรงทำการเสกสมรสกับท่านหญิงชวลิต ย่าก็ลังเลอยู่ไม่จัดทำประทานที่วังประชาไทยจนในที่สุดเลยเสด็จสวรรคตเสียก่อน ครั้นย่าสวรรคตแล้วพ่อก็เลยตกลงจัดทำให้แตกหักกันเสียเลย ท่านไปรับเอาท่านหญิงชวลิตมาอยู่เป็นชายาที่วังปารุสก์ในจดหมายเหตุรายวันที่ตกมาอยู่ในอารักขาของข้าพเจ้า ท่านทรงอ้างว่าสำหรับเจ้านายนั้นการเสกสมรสตามกฎหมายไม่เป็นของจำเป็น ท่านอ้างว่าทูลหม่อมปู่กับย่าก็มิได้เคยทรงทำพิธีเสกสมรสหรือจดทะเบียนอย่างใดเลย ถึงกระนั้นย่ายังได้เป็นสมเด็จพระบรมราชินีได้ ท่านหญิงชวลิตก็ย่อมเป็นชายาของท่านได้โดยไม่มีพิธีเสกสมรสเช่นเดียวกัน การที่ท่านหญิงชวลิตมาอยู่วังปารุสก์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้าอย่างใด ท่านหญิงชวลิตไม่ได้เข้าครอบครองการดูแลวังอย่างใดเลย พ่อได้ทรงควบคุมการดูแลบ้านทรงทำบัญชีเองทุกๆวันเช่นเดียวกับเมื่อแม่ไม่อยู่ครั้งไปญี่ปุ่นและแคนาดา เมื่อแม่ได้ออกไปเมืองจีนภายหลังการหย่าร้าง เมื่อเสร็จการถวายพระเพลิงย่าแล้วพ่อได้กราบถวายบังคมลาพักผ่อนจากราชการชั่วคราว ทั้งนี้เพราะท่านทรงทำงานหนักมิได้หยุดพักมานานแล้ว การมหาสงครามก็ได้จบลง ทหารอาสาทั้งกองบินและกองรถยนต์ก็ได้กลับบ้านโดยเรียบร้อย พ่อก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจึงได้ตกลงจะเสด็จไปเมืองสิงคโปร์โดยเรือ แล้วจะเดินทางกลับขึ้นมาทางแหลมมาลายูผ่านดินแดนไทยปักใต้โดยรถไฟ กลับกรุงเทพโดยทางนั้นพ่อได้ทรงกะที่จะพาท่านหญิงชวลิตไปกับข้าพเจ้าไปด้วย การที่ตกลงพระทัยจะลาพักไปเที่ยวครั้งนี้ มีเรื่องเกี่ยวกับราชการที่ข้าพเจ้าจำต้องนำมาพูดสั้นๆ เพราะมีผู้ทราบอยู่บ้างแล้ว ถ้าปิดบังเสียเลยก็จะถูกหาได้ว่าปิดบังเรื่องราวต่างๆแทนพ่อเพราะอับอาย ที่จริงข้าพเจ้าไม่ได้เอาเรื่องของพ่อมาลงไว้อย่างละเอียดยืดยาว ก็เพราะตั้งใจว่าวันหนึ่งจะแต่งประวัติของท่านเป็นหนังสืออีกเรื่องหนึ่งต่างหาก เรื่องที่จำต้องพูดในเรื่องคราวนี้ก็คือเมื่อก่อนย่าสวรรคตหน่อยหนึ่งนั้น ทูลหม่อมหลวงได้ทรงออกพระราชกฤษฎีกาว่า เจ้านายถ้าจะทำการเสกสมรสต้องไปจดทะเบียนที่กระทรวงวัง แต่จะทำการเสกสมรสได้ก็ต่อเมื่อได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ในกรณีการเสกสมรสระหว่างพ่อกับท่านหญิงชวลิตนี้ไม่พระราชทานพระบรมราชานุญาต ก็เลยทำไม่ได้ แต่ในการที่พ่อเอาท่านหญิงชวลิตมาอยู่ด้วยนั้น ท่านทรงถือว่าไม่ผิดพระราชกฤษฎีกา เพราะมิได้มีการเสกสมรส แต่เป็นการได้กันเป็นผัวเมียอย่างธรรมเนียมไทยโบราณ ซึ่งพระราชกฤษฎีกามิได้ห้ามปรามอย่างใด แต่ขัดกับข้อบังคับสำหรับทหารบกซึ่งพ่อได้ทรงเป็นผู้ร่างเอง กำหนดว่าต้องมีการพิธีเสกสมรสแล้ว นายทหารจึงจะอยู่กับผู้หญิงได้ เมื่อเช่นนั้นพ่อจึงลาออกจากราชการทหาร เสนาบดีไม่ยอมให้ออก บอกว่าจะแก้ข้อบังคับตอนนั้นออกเสีย พ่อไม่เห็นด้วยเกรงคนเขาจะว่าข้อบังคับที่ท่านทรงร่างเอาไว้เองนั้นท่านกลับละเมิดเสียเองได้ นี่หนำซ้ำยังจะจัดการให้เสนาบดีเปลี่ยนข้อบังคับ พ่อก็ยืนยันจะลาออกให้ได้ ในที่สุดเสนาบดียอมส่งใบลาออกขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทูลหม่อมหลวงสั่งว่าไม่ให้ออก แต่จะลาพัก6 เดือนได้ต่อมาเสด็จย่าสวรรคตพ่อจึงยังลาพักไม่ได้ บัดนี้งานพระเมรุได้จบลงแล้วจึงตกลงจะเสด็จลาพัก ในส่วนปีต่อไปอีกนั้นได้เตรียมจะเสด็จยุโรปโดยจะไปส่งข้าพเจ้าเป็นนักเรียนเมืองนอก ทั้งจะเป็นการพาท่านหญิงชวลิตเที่ยวเมืองยุโรปเป็นครั้งแรกอีกด้วย เมื่อก่อนเสด็จออกไปสิงคโปร์นั้นมีการเลี้ยงอาหารค่ำที่สโมสรกลาโหม อันเป็นสโมสรนายทหารซึ่งเพิ่งจัดทำกันขึ้นใหม่สำหรับนายทหารบกทหารเรือและนายเสือป่า ซึ่งพ่อได้รับเลือกเป็นนายก การเลี้ยงคือวันนั้นจะมีข้อสำคัญต่อไปในภาคหน้าชีวิตของข้าพเจ้า การเสด็จเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พ่อจะไม่มีทหารจะตรวจ แต่ท่านก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงการตรวจทหาร ในสมัยนั้นที่นครศรีธรรมราชมีทหารรักษาวังกองพันที่ 3ประจำอยู่ พ่อเป็นนายทหารพิเศษในกรมทหารรักษาวังท่านจึงทรงเอาเครื่องแต่งทหารกรมนั้นไปด้วย อันกรมทหารรักษาวังเวลานั้นอยู่ในอารักขาของกระทรวงวังไม่ได้อยู่ในกองทัพบก ในการเสด็จเที่ยวครั้งนี้มีของแปลกอีกอย่างหนึ่งคือพ่อไม่ทรงเอานายทหารคนสนิทของท่านไปด้วย หลวงรามภักดี บัดนั้นได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีณรงค์วิชัยได้เป็นทหารพิเศษในกรมทหารมหาดเล็ก เวลาตามเสด็จพ่อในงานที่มีการแต่งเต็มยศถ้าพ่อทรงแดงทหารมหาดเล็ก พระศรีณรงค์ก็แต่งแดงได้ด้วย ในคราวนี้พ่อทรงเอาปลัดกรมเสนาธิการทหารบกไปแทน พระสรชาญนั้นได้เลื่อนเป็นพระยาสุรเสนา เราไปด้วยกันสี่คนเท่านั้นคือพ่อท่านหญิงชวลิต พระยาสุรเสนาและข้าพเจ้ามีคนมาส่งเสด็จมิใช่น้อย เมื่อเราเดินจากรถยนต์ไปลงเรือที่ท่าฝนกำลังตกหนักพ่อทรงบ่นว่าฝนตก ข้าพเจ้าได้แก้ไปว่าฤกษ์ดี ท่านทรงพระสรวลและตอบว่าฤกษ์เปียก วันนั้นพ่อทรงแต่งพลเรือน ทรงฉลองพระองค์ขาวและผ้านุ่ง ข้าพเจ้าแต่งอย่างเดียวกัน การไปสิงคโปร์คราวนั้น ข้าพเจ้าคิดว่าเราจะแต่งสากลหรือแต่งฝรั่งอย่างที่เราเรียกกันในสมัยนั้น แต่พ่อว่าเราจะแต่งไทยกันตลอดเวลาที่เราอยู่ในแหลมมาลายูอังกฤษเมื่อเราลงเรือคือเรือตากอง นั้นฉลองพระองค์พ่อเปียกพอใช้แต่ท่านมิได้คิดจะเปลี่ยน ทรงยืนคุยอยู่กับผู้มาส่งจนฉลองพระองค์แห้ง เมื่อเรือออกจากท่าแล้วท่านก็ยังทรงยืนอยู่บนดาดฟ้าทั้งนี้เพราะมีผู้ช่วยทูตทหารอังกฤษ ที่ได้มาอยู่เมืองไทย 2-3 ปีและซึ่งเป็นเพื่อนกันดีกับพ่อคือนายพลจัตวาสตีเวนสัน เขากำลังเดินทางกลับไปเมืองอังกฤษกับครอบครัวเขา พ่อได้ทรงยืนชี้ที่ต่างๆให้เขาดูตามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อถึงปากน้ำก็ทรงชี้ให้เขาดูพระเจดีย์กลางน้ำ เมื่อเรือออกทะเลท่านก็ทรงยืนดูฝั่งไทยจนลับตา ทั้งไม่รับสั่งว่าอะไรต่อมาภายหลังข้าพเจ้าอดคิดดูไม่ได้ว่าเมื่อท่านทอดพระเนตรฝั่งทะเลไทยจนลับตา และไม่รับสั่งว่าอะไรนั้น ท่านเกิดทรงมีลางอย่างใดในพระทัยบ้างหรือเปล่าว่าพระองค์ท่านจะไม่มีวันได้กลับมาเห็นเมืองไทยอีก ถึงเวลาค่ำเราลงไปกินข้าวเย็นในห้องกินอาหาร